เราอยู่ในเกมมือถือแข่งรถออนไลน์นะครับ 3v3 รถของผมตอนนี้จะมี 3 คันนะครับก็คือ Nissan GT เนาะ Porsche หรือว่า Porsche นะครับ 911 แล้วก็ Ford นะครับ Ford Mustang สามารถอัปเกรดได้นะ พวกเครื่องยนต์กำลังอะไรต่างๆนะครับในตัสเทอร์โบ เรื่องสีเนี่ยเอาเป็น ชมพูไป รถกับอะไรเนี่ยเราสามารถสุ่มได้ที่ตู้กาชานะครับ นี่ มีทั้งหมด 4 ตู้เนาะโหมดการแข่งเนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นโหมดฝึกซ้อมนะครับโหมดจัดอันดับแล้วก็แผนที่ใหม่เนี่ยปลดล็อกตอนเลเวล15นะครับมีโหมดทดลองขับมีทำใบขับขี่เนาะถ้าใครที่จะเล่นกับเพื่อนเนี่ยสามารถสร้างห้องเองได้นะครับแต่ว่าจะต้องเป็นเลเวล20เดี๋ยวเราไปโหมดจัดอันดับกันนะครับถ้าจะตั้งทีมเราต้องเป็นเลเวล12นะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นเดี่ยวกันแล้วก็สุ่มไป ตัวเกมมีภาษาไทยนะครับ ระบบการแพ้ชนะเนี่ยก็คือใครเข้าเส้นชัยก่อนก็ชนะนะ ไม่ได้แข่งแต้มปี๊บนะ โอ้โห อันนี้ทีมเราหรือว่าอีกฝั่งหนึ่ง คือมันแข่งเป็นทีมนะครับ 3v3 นะ เราเข้าที่ 3 นะครับ ใช้ดอกละ150นะครับ ตอนนี้เรามี 1,500 โอเค ได้ 10 รอบนะ รถจะมาไหม มาคันหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้คันที่เราต้องการ คันที่อยู่หน้าปกตู้กาชาครับ ได้กระบะก็ถือว่าโอเคอยู่นะ Ford F150 มาอีกคันหนึ่งนะครับ ไม่ได้แรง S ใช่ไหมเมื่อกี้เราได้แรง A นะครับ แรง A เนาะ แรง S อาจจะออกยากหน่อย เรากระบะไปแข่งเลย อัปเกรดได้ไหม ใส่ดุมล้อได้นะครับมี2ดุมใช่ไหมโอเค แล้วก็ป้ายทะเบียน เดี๋ยวถ้าจบรอบนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องไปดูตัวละครเนาะ พวกชุดอะไรต่างๆเนี่ยใช้เพชรฟรีนะครับแล้วก็เพชรเติมเนาะสลับผสมกันไปนะครับ ไอเทมทั้งหมดที่เรามีตอนนี้คือบัตรเปลี่ยนชื่อ อันนี้เป็นของอัปเกรดรถนะครับ มีชิ้นส่วนรถ มีเพชรอยู่ 1,300 กดอีกสักรอบได้ไหม อ๋อ ต้องกดทีละ1นะครับ เพราะว่าเรากดทีละนี้ไม่ได้ ทีละ10ไม่ได้ รถมาคันหนึ่ง ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ ลองโหลดมาเล่นกันได้เนาะโอเคมีภาษาไทยนะครับ แล้วก็เล่นกับเพื่อนได้ แต่ถ้าจะเล่นกับเพื่อนเนี่ย เราจะต้องเป็นเลเวล 20 ก่อนนะครับ แข่งแบบนี้แหละไปเรื่อยๆเนาะ พุ่งมาเลย แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า